เครื่องกรองน้ำกิฟฟารีนคริสตัลนะคะ สุดยอดความเป็นเทคโนโลยีสูงสุด จบทุกปัญหาน้ำกร่อยและน้ำที่มีหินปูนนะคะ ด้วยเทคโนโลยีการกรองที่มีความละเอียดสูง และยังเพิ่มคุณประโยชน์ของแร่ธาตุพร้อมทั้งยังปรับสมดุลความเป็นด่างให้กับน้ำค่ะ
เครื่องกรองน้ำกิฟฟารีนคริสตัล ผลิตจากวัสดุคัดสรรพิเศษ แข็งแรงทนทาน ได้มาตรฐานความปลอดภัย ระดับ food grade ภายใต้โรงงานผลิตที่ก้าวล้ำด้วยเทคโนโลยีระดับโลก ได้มาตรฐานรับรองจากหน่วยงานต่างๆ มากมาย คุณภาพการกรองที่ทรงประสิทธิภาพ และรับประกันอายุสารกรองยาวนานถึง 2 ปี หรือ 25,000 ลิตร ประหยัด คุ้มค่า คุ้มราคา ขั้นตอนการทำงานของเครื่องกรองน้ำกิฟฟารีนคริสตัล 1. Super PP Pre-Filter ช่วยกรองสารแขวนลอย สาหร่าย สนิม ตะกอน ฝุ่น และสารปนเปื้อนต่างๆ สามารถล้างทำความสะอาดได้โดยง่าย 2. KDF 55 หรือ Kinetic Degradation Flution สารกรองคุณภาพสูง มาตรฐานการรับรองจาก NSF สหรัฐอเมริกา ช่วยกรองสารเคมี คลอรีน โลหะหนัก ลดการเกิดตะกรันน้ำและแบคทีเรีย 3. Granular Activated Carbon สารกรองคาร์บอนประสิทธิภาพสูงจากต่างประเทศ ช่วยกรองกลิ่น สี รส สารอินทรีย์ และสารตกค้างต่างๆ ที่ปนเปื้อนมากับน้ำ 4. Silver Impregnated Activated Carbon สารกรองคาร์บอนเคลือบเงินคุณภาพสูงจากต่างประเทศ ช่วยป้องกันและยับยั้งการเกิดแบคทีเรียในน้ำ 5. Activated Carbon Block สารกรองคาร์บอนอัดแท่งระดับพรีเมียม ความสามารถในการดูดซับสูง กำจัดสารปนเปื้อนอย่างมีประสิทธิภาพ 6. RO Membrane 75 GPD ขนาด 0.0001 ไมครอน ช่วยกรองสารละลาย สารปนเปื้อน เช่น ไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อโรคต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งอยู่ในมาตรฐาน NSF 58 7. Silver Impregnated Mineral Stone เพิ่มแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย พร้อมป้องกันและยับยั้งการเกิดแบคทีเรีย 8. Alkaline Mineral Stone ปรับสมดุลน้ำให้มีความเป็นด่างที่เหมาะต่อสุขภาพ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ 9. Nano Silver Antibacterial Ball เซรามิกบอลรูปแบบใหม่ ผสานสารซิลเวอร์นาโน ช่วยยับยั้งการเกิดเชื้อโรคและแบคทีเรีย เสริมคุณสมบัติให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น 10. Ceramic Ball เพิ่มพลังฟาอินฟราเรด กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของร่างกาย ช่วยบำรุงผิวพรรณและกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตให้ดียิ่งขึ้น 11. Post Activated Carbon Block กำจัดรสกลิ่นสีที่ไม่พึงประสงค์ทำให้น้ำมีรสชาติดียิ่งขึ้น 12. High Magnetic System น้ำพลังแม่เหล็ก ช่วยปรับสภาพน้ำให้เป็นกลุ่มโมเลกุลขนาดเล็ก ที่มีส่วนนำพาสารอาหารและออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย รวมทั้งช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายได้อย่างดีเยี่ยม